ก็ขอ เจริญสุขสวัสดี ทุกท่าน ในวิในเวลานี้เป็นเวลาที่มีความสำคัญ ในการที่เราท่านทั้งหลาย ควรที่จะมอง ให้เห็น ในบทเรียนตำราชีวิตใน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามร้อย กว่าวันนี้ มันเป็นสิ่งที่พวกเราได้ประเจอได้เจอ ในสิ่งที่เป็นเรื่องของความทุกข์ และเรื่องของความสุข สิ่งใด ในการที่ทำให้เราไม่สบายใจ สิ่งนั้นก็คือความทุกข์ เราลองทบทวนดูว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีความทุกข์อะไรบ้าง และความสุข ที่มันเกิดขึ้น จากสิ่งที่เราหวังว่ามันจะความสุขที่แท้จริงนั้นมันมีอะไรบ้าง อาตมาเข้าใจดีว่า ทุกๆท่านนั้นย่อมแสวงหาความสุขกัน แต่การแสวงหาความสุขนั้น มันเป็นความสุขที่ทางโลก หลอกลวงเรา ว่าโลกนี้นะมันสรรสร้างสิ่งที่สวยงาม สรรสร้างสิ่งที่สวยงาม เมื่อสิ่งที่สวยงามมันเกิดขึ้นเราก็หลงละเมออยู่ พระพุทธองค์เคยตรัสไว้ว่าสูทั้งหลาย จงมามองดูโลกอันตรการดูราชรถ ที่คนเขลามกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เพราะฉะนั้นพวกเรา ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ควรทบทวนดูให้ดี ก่อนที่เราจะได้รับพร อันประเสริฐในปีใหม่ ถ้าเรารับพรในปีใหม่แล้วเนี่ยแต่ความทุกข์มันยังมีเนี่ย พรอันประเสริฐที่เราจะรับในปีใหม่นั้นเนี่ย มันจะไร้ผล ก็ขอ ให้พวกเราลองเปิดตำราชีวิตดู ในสิ่งที่มันเกิด ตั้งอยู่ ในที่สุดมันก็ดับได้สิ่งใดที่มันตั้งอยู่ ธรรมชาติของมันมันก็ดับ เหมือนกับไฟเนี่ยเมื่อมันจุดติดเป็นเปลวไฟ ถ้าเราไม่เติมเชื้อมัน มันก็ดับลง อาตมาขออวยพร ให้พวกเราน้อมนำเอาสิ่งที่เป็นสัจธรรมที่แท้จริง เพราะว่าคำที่อวยพรว่า ขอให้เรามีแต่ความสุข ขอเราอย่าจนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เคยอวยพรอย่างนี้ แต่ว่าบางท่านก็เป็นสิ่งที่ยังอยู่อยู่ในสิ่งนี้อยู่ก็คือ ยังไม่ร่ำรวยอะไร เจ็บก็เจ็บ บางทีบางท่านบางคนก็ผ่านพ้นไม่ได้ก็ต้องจากโลกนี้ไป คำอวยพรต่างๆเป็นสิ่งที่หล่อล้อมจิตให้ให้เรามีใจที่ต่อสู้เท่านั้นเองแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือให้เราทบทวนดู ในตำราชีวิตแต่ละปีแต่ละปีแล้วเราก็น้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตของพวกเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออวยพร สิ่งนี้ไว้ให้แก่พวกเราทุกๆท่านไว้ขอเจริญพร